นภาจะมารีวิว ของหวานรวมมิตรค่ะ น่าดูหน้าตาเขานะคะ อุปกรณ์ วันนี้ก็มาทานก๋วยเตี๋ยวคุณแม่ค่ะ รสชาติอร่อยมากถูกใจค่ะ แล้วก็มีของแถมก็คือ น้ำฟรีค่ะ แล้วก็ข้อจำกัดนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาทุกท่านจะต้องมีเจล ต้องล้างมือด้วยเจลทุกครั้งค่ะ แล้วก็ปฏิบัติตามร้านที่เขากำหนด นภาก็ซื้อพวก น้ำหวานของหวานมาทานด้วยค่ะ ดูอุปกรณ์ของเขานะคะ เป็นรวมมิตรที่อร่อยมาก คนซื้อเยอะมากค่ะ หน้าตาอุปกรณ์ก็จะมีถุงหูหิ้วแล้วก็มีหลอด
นะวันวันอาทิตย์เลยก็ได้
หลอดนะคะ แล้วก็มีช้อนด้วยค่ะ เป็นรวมมิตรที่หอมชื่นใจมากค่ะ ขั้นครั้งแรกเขาก็จะใส่พวกลอดช่องแล้วก็มันเชื่อมเผือกเชื่อม แก้วนี้ราคายี่สิบห้าบาท เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลเคี่ยว เป็นน้ำตาลโตนดแท้ลมควันค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะทิ อย่างละช้อน แล้วก็คนๆให้เข้ากัน พอเสร็จก็ใส่น้ำแข็งลงไป ตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อน น้ำแข็งก็จะละลายค่ะ พาเปิดให้ดูแล้วนะคะ ความอร่อยอยู่ที่เทคนิคด้วยค่ะ พอใส่น้ำแข็งลงไปแล้วก็ ราดด้วยน้ำกะทิแล้วก็น้ำตาลข้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วแต่งหน้าตาให้สวยด้วยข้าวข้าวเม่าทอดค่ะ ความอร่อยอยู่ที่ความกรุบกรอบของข้าวเม่าทอดด้วย รสชาติอร่อยมากค่ะ ความหอมหวานอยู่ที่การลมควันค่ะ การทำอะไรต้องมีเทคนิคค่ะ จะทำให้ลูกค้าติดใจ นภาไปกินมาหลายเที่ยวแล้ว อยากให้ท่านผู้ชมหรือว่าใครที่สนใจนะคะ นำไป สร้างธุรกิจประกอบอาชีพได้ หวานหอมอร่อยนะคะ มีเสน่ห์นะคะ ในการทำ อยู่ที่การลมควัน น้ำตาลเคี่ยวจากน้ำตาลโตนดแท้ หอมชื่นใจ ใครทานแล้วก็อยากทานอีกค่ะ ส่วนผสมมีกะทิแล้วก็นมสด น้ำตาลเคี่ยว จากน้ำตาลโตนดลมควัน แล้วก็ใส่ด้วยใบเตยให้มีความหอม สำหรับคนที่ว่างงานหรือตกงานในช่วงโควิด ลองไปประยุกต์ดูนะคะ จะทำให้สามารถอยู่ได้ จนบางครั้ง คนที่หันมาทำแบบนี้นะคะสำหรับขายพวกน้ำหวานรวมมิตร เป็นทางเลือกใหม่ เสริมอาชีพทำให้เกิดรายได้ เป็นล่ำเป็นสัน วันหนึ่งกำไรตกหลายเป็นพันเลยล่ะค่ะ ต้นทุนก็ไม่เกิน พันบาทนะคะในครั้งแรก วันต่อๆไป การลงทุนก็จะน้อยลงเพราะว่าอุปกรณ์บางอย่างก็ยังใช้ได้อยู่ อย่าลืมนะคะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็รสชาติหอมอร่อยมากค่ะ เชิญชวนให้น่าทาน รสชาติอย่างเดียวยังไม่พอ ต้องขึ้นอยู่ที่ความสะอาดด้วย บรรยากาศของร้านร่มรื่นมากค่ะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคุณแม่ หน้าค่ายธนรัตน์นะคะ ปรานบุรีสำหรับคนที่ผ่านลงมาไปมานะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้ อย่าลืมหน้าค่ายธนรัตน์เลี้ยวซ้าย ประมาณหนึ่งร้อยเมตร ก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวคุณแม่ฝั่งซ้ายค่ะ ดูหน้าตาเขานะคะ อันนี้ก็สามสิบบาท แถมน้ำผักฟรีของหวานฟรีด้วย ของหวานแล้วแต่คนที่ชื่นชอบค่ะ ชอบตักมากตักน้อยก็มีค่ะ เป็นของหวานรวมมิตรค่ะ มีช้อนตักมีหลอดดูด ก่อนอื่นที่ใส่ของหวานรวมมิตรน้ำตาลกะทิต้องคนก่อนค่ะ พอเสร็จแล้วก็โปะด้วยน้ำแข็ง นี่คือเทคนิคที่สร้างความมีเสน่ห์ให้รสชาติอร่อยเข้มข้นยิ่งขึ้น อันนี้ก็พร่องไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ หวานเย็นหอมอร่อยชื่นใจ ความหอมอยู่ที่การอบลมควันค่ะ ลมควันเทียน นี่ก็คือเสน่ห์ของการทำของหวานค่ะ